มื้อนี้มาตัดหญ้าแก้วมังกรเนาะค่ะ พุ้นน่ะนะคะ แก้วมังกรอยู่พุ้นน่ะเนาะจ้ะ พุ้นน่ะนะคะ พุ้นกำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ พ่อบ้านก็ตัดไปนะคะ อันนั้นก็ล้มไปตะพึดตะพือเนาะทุกคนจ้านะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ตัดแก้วมังกรแล้วนะจ๊ะนี่นะคะ อันนั้นกำลังเป็นดอกอยู่นะคะนั่นนะคะ เป็นดอกอยู่นะจ๊ะนี่นะคะ มาตัดหญ้าให้แน่เนาะค่ะ โอ้ยนะคะ ฮกหลายนะคะ ตัดอาทิตย์เดียวก็ยาว ตัดอาทิตย์เดียวก็ยาว บ่ชนะแต่สิตัดเนาะทุกคนเนาะนะคะ นี่นะคะ เห็นบ่นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะอีกประมาณจัก 3-4 มื้อน่าจะบานนะคะ บาน บัดทีนี้ก็จะไปสุกพุ้นละ เดือนหน้าพุ้นละทุกคน นะคะ ก็เลยตัดให้เบิ่ง เบิ่งท้องฟ้าก็งาม สีอำครามนะคะ พุ้นน่ะนะคะ ก็มีล้มแน่นะคะ ล้มแน่ตั้งแน่ไปแล้ว วิถีชีวิตของเกษตรกรแม่นบ่นะคะ นี่แหละก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ แบบพอเพียงนี่แหละนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ อันนี้ยายวาดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนก็ยาวไปสุดพุ้นละนะคะ ยาวไปสุดพุ้นละนะคะ สองฝั่งทางเนาะค่ะ สองฝั่งทางก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ เอาไว้กินยามเจ้าของเฒ่าแก่นะคะ 5 ปี 6 ปี หรือ 10 ปีข้างหน้านะคะ ก็สิได้กินอันนี้นะคะ นี่ก็สิได้กินอันนี้ แก้วมังกรก็สิเฒ่าไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ เฮาก็ต้องวางแผนอนาคตไว้เด้ บ่แม่นว่าสิเล่นไปมื้อๆเด้นะคะ เฮาก็ต้องไปว่า อีก 5 ปีข้างหน้า เฮาสิกินต้นไม้อีหยัง อีก 10 ปีข้างหน้า เฮาสิกินอีหยัง ประมาณนี้นะคะ รายเดือนยายวาดก็มีอยู่ดอก ก็คือยางพาราที่ยายวาดถ่ายทำให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นรายปีนี่นะคะ รายปีนะคะ นี่ก็เป็นรายปีนะคะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ แบบสนุกสนาน มีทุกอย่างก็ด้วยการทำเกษตรนะคะ เฮ็ดหลายค่ะ บนเนื้อที่ภูลูกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะนะคะ บนพื้นที่ภูลูกหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หม่องใดที่นั่นก็สิไปเช่าแน่นะคะ ถ้ามีทุนทรัพย์ที่เฮ็ดไหวนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกให้ไปเบิ่งอยู่ว่า เช่าที่ดินข้อยบ่จั่งซี้นะ บ่ได้ปลูกหยังอิหยังซี้นะคะ บางคนเพิ่นก็บ่มีที่นะคะ เพิ่นก็เช่านะคะ เช่าเฮ็ดค่ะทุกคนค่ะ เช่าเฮ็ดนะคะ มีกว่าผู้มีที่อีกเนาะค่ะเนาะนะคะ นี่ที่อยู่บนนี่แหละนะคะ เพิ่นก็มีให้เช่าอยู่ เฮาก็เช่านะคะ แล้วก็ที่ของเจ้าของนำนะคะ ที่ของเจ้าของก็ปลูกฝังต้นไม้ลงไว้ถ้ากินนะคะ นี่แหละนะคะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของเกษตรกร บ่ได้มีนามีหยังนำเพิ่นดอกทุกคนนะคะ เฮ็ดไร่นะคะ เฮ็ดไร่ปลูกผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ขายของผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมี อันหน้าบักไฟก็จะเป็นบักไฟ หน้าบักแก้วจั่งซี้นะคะ หน้าบักแก้วก็จะเป็นบักแก้ว หน้าบักขามหวานก็จะเป็นบักขามหวานนะคะ หน้าหาบักแงวก็นี่ล่ะนะคะ ในไร่ในสวนเฮานี่แหละที่มันเกิดขึ้นมานะคะ หน้าหมากสะตอก็ขึ้นต้นปูนสูงลิบลิ่วเอ้ย ทุกคนเอ้ยนะคะ เหลียวเบิ่งอยู่บ่มีปัญญาเอานะคะ อยากขายอยู่บ่มีปัญญาเอาเนาะจ้ะ แล้วบัดทีนี้นะคะ ก็หน้าบักนัดนะคะ หน้าบักนัดเฮาก็เอาบักนัดไปขายนะคะ เดี๋ยวนี้มันมีโรงงานเด้นะคะ รับซื้อปึ๊บปึ๊บ หลายโรงแท้เด้นะคะ เพิ่นก็เอาผู้แก่ไปขายพุ้นทางไกลนะคะ เพิ่นก็มาเปิดสาขา 2 นะคะ อยู่นี่นะคะ เฮาก็เอาไปเข้าโควตานำเพิ่นนะคะ แล้วก็ได้เงินมานะคะ เวลานั้นก็อีก 2-3 มื้อนะคะ บริษัทก็จะโอนเข้ามา นี่ก็สำบายสำบายค่ะนะคะ อยู่บนนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เฮือนหลังหนึ่งหลังหนึ่งนี่เพิ่นเฮ็ด โอ้ยนะคะ บักหลายนะคะ บักหลายไร่นะคะ บ่ต้องถามดอกว่าเศรษฐกิจเป็นแบบใดนะคะ ฟูคักนะคะ บ้านหลังหนึ่งรถจอดห่าลางคนหกคันเจ็ดคันนะคะ เทิงปิกอัพ เทิงรถไถ เทิงรถไอ้ปิกอัพ เทิงมอเตอร์ซอกเตอร์ไซค์ เทิงรถหกล้อ 10 ล้อนะคะ รถไถสองคันสามคัน เอ้ย จอดเฮียงกัน แนวว่าเศรษฐกิจมันดีค่ะ ได้เงินซุมื้อนะคะ ได้เงินซุมื้อ ว่าแต่ขยันนะคะ ว่าแต่ขยันนะคะ เฮาก็บ่มีนาดอก เฮาก็ซื้อข้าวถุงกินนั่นแหละนะคะ ซื้อมา 50 โล หรือว่า 15 โลนี่ ก็กินไปนะคะ กินไปนะคะ อยากเอาเม็ดใดเม็ดใดก็กินไปนะคะ ก็เฮ็ดแบบนี้แหละไฮ่ แต่มันบ่ได้อยู่ได้เซาเท่านั้นล่ะทุกคนนะคะ บ่ได้อยู่ได้เซาคือเฮ็ดนา เฮ็ดนานี่เฮ็ดหน้าเดียวแล้วก็แล้วเลยแม่นบ่ เฮ็ดไฮ่นี่เอาออกจากหม่องนี่ก็ไปหม่องหั้น ออกจากหม่องหั้นก็ไปแปลงบักนัด ออกจากแปลงบักนัดก็มาป่าแก้ว ออกจากป่าแก้วก็เข้าป่าบอกไฟ ออกจากป่าบอกไฟก็พุ้นนะคะ ไปป่ามัน ออกจากป่ามันก็ไปยางพารา อยู่พอปานนี้นะคะ อยู่พอปานนี้หมุนเวียนนะคะ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่สิพัก เว้นแต่เฮาสิหยุดเองนะคะ เว้นแต่เฮาสิหยุดเอง เฮานั่นขี้คร้านเองนะคะ แต่ส่วนมากกะบ่ได้หยุดนะคะ เฮ็ดไปนะคะ ขนาดจ้างคนซอยนะคะ มื้อนี้จ้างคนใส่ปุ๋ยบักนัดให้ เจ้าของก็มาตัดหญ้าแบบนี้ อันใดที่พอตัดไหวก็ตัดนะคะ พ่อบ้านตัดอยู่หั้นเคียงหนึ่ง ยายวาดก็เป็นรถสายยู้ที่ยายวาดถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละนะคะ ยายวาดก็ยู้ไปตามประสาของยายวาดนั่นแหละนะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พุ้นละ พ่อบ้านก็เฮ็ดอยู่พุ้นละ ยายวาดเมื่อยก็นั่ง <laughs> เนี่ยมันงานเจ้าของแหมนะคะ มันงานเจ้าของนะคะ นะคะ งานเจ้าของผู้ใดสิมาบังคับแม่นบ่นะคะ ก็เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะนะคะ ตามประสากะยื้อของยายวาดไปนะคะ ก็ฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อทุกคนเด้อนะคะ ฝากเบิ่งคลิปแหน่นะคะ ผู้ใดนะคะที่นะคะอยากจะเฮ็ดเกษตรกรนะคะ เฮาก็ต้องวางแผนไว้แน่นะคะ ว่าออกจากงานโรงงานแล้ว ออกจากงานประจำแล้ว เฮาก็มาปลูกต้นไม้นะคะ หลายมื้อ หลายปี หลายเดือน <coughs> นะคะ หรือนะคะ <coughs> ทุกคนที่มีที่อยู่แล้วนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ 5 ปี 6 ปี หรือว่า 7 ปี เฮาค่อยออกจากงานประจำ แล้วก็มากินต้นไม้ต้นไหลเฮานะคะ เสริมไปเรื่อยๆ ปลูกผักปลูกหมี่ไปนะคะ ขุดบ่อขุดสระไปนะคะ นอนไฮ่นอนนาไปนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มีความสุขคือหยังนี่นะคะ มีความสุขคือหยังนี่นะคะ บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมากมายนะคะ มีพออยู่พอกิน งวดรถงวดลาเบิดพุ้นละนะคะ บั้นปลายชีวิตเนาะ เอานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน สู้ๆ เด้อนะคะ อย่าถอยนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะทุกคนค่ะ เฮ็ดคลิปคือกัน ท้อได้แต่อย่าถอย งานทุกอย่างคือกัน ท้อได้แต่อย่าถอย <coughs> อ่ะ มื้อนี้ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า หรือว่าในคลิปหน้านะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ และสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย